เอาเลยครับก็ขอกราบสวัสดีและสวีดัส ท่านผู้ชมกันด้วยนะครับที่เข้ามารับชมในช่อง GM manga ของเรา กันด้วยนะครับผมเอาเลยครับวันนี้นะครับจะมาพากย์มังงะเรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานนะครับภาคที่4นะครับตอนที่163นะครับก็ผมจะพากย์ในมือถือไปก่อนนะครับเพราะ ว่าไมค์คอมผมมันบั๊กนะครับ ก็จะพากย์ในมือถือไปก่อนนะครับผม ก็ผมจะกะว่าจะลงมาช่องหลักนะครับก็ตอนนี้คือตอนที่163ถึงตอนที่ประมาณ165ประมาณนั่นแหละครับ แล้วก็จะไปลงช่องหลักนะครับเพราะว่าช่องหลักผมจะเปิดสร้างรายได้ได้แล้ว ก็คือจะลงช่องหลักให้ชั่วโมงมันครบนะครับผม โอเคนะครับเพื่อให้เป็นการเสียเวลานะครับไปเริ่มอ่านกันเลยดีกว่านะครับผม ตอนที่164ทะเลสาบเทพสมุทร นายไม่รู้จักเขาดีพอ เขามีความเข้ากันได้กับพลังชีวิต เขาจะสามารถดูดซับได้เพียงพออย่างแน่นอน มันจะคุ้มค่ามาก ผมจะแลกมันครับ เยี่ยมนั่นแหละที่ฉันต้องการ ฉันต้องการพลังชีวิตที่มากพอ ฟู มีเพื่อนจากแดนไกลมาด้วยแฮะ อะไรทำให้นายมาที่นี่กันได้ล่ะ ทางเย่ นายอยากตายงั้นเหรอ ยังเหมือนเดิมเลย แล้วพี่เจิ้นหัวมาทำอะไรที่นี่ล่ะ นี่คือศิษย์ใหม่ของฉัน ส่วนอวี่นั่นคือถังเย่ สวัสดีครับ ดีๆฉันไม่คิดว่าเธอจะมีความสามารถพิเศษอะไรนะ แล้วส่งเขามาให้ผมทำไมล่ะ อะไรกันตอนนี้ นายกำลังเป็นสาวกอยู่นะ ผมแค่ล้อเล่นนะคุณรู้จักผมอยู่แล้วคุณน่าจะเคยชินแล้วนะ คุณนี่ใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีความทะเยอทะยานเลยนะ นำทางไปเถอะ เขามาแลกเปลี่ยนเพื่อบ่มเพาะที่นี่เป็นเวลา1 ชั่วโมง ตราเหลือง3อันน่ะ ผมหวังว่าจะไม่ได้มาจากคุณหรอกนะ ฮึลูกศิษย์ของฉัน ได้อันดับหนึ่งในหมู่นักเรียนใหม่ของปีนี้เลย เขาได้รับตราทั้งหมดด้วยตัวของเขาเองทั้งนั้น ระดับแชมป์มาติดตามคุณอยู่เนี่ยนะ ผู้หญิงคนนั้นอนุญาตให้เกิดขึ้นได้ยังไงกัน ถึงเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันอย่างเป็นทางการแต่หัวใจของเรายังคงอยู่ด้วยกัน ถ้าให้คุณพูดอย่างนั้นตอนที่เธออยู่ละก็นะ มาเถอะ ฟูอะไรนะ พลังชีวิตเข้ากันได้กับร่างกายเลยงั้นเหรอ ปีนี้มีคนเข้ากันได้กับพลังชีวิตด้วยแฮะ ฉันไม่ได้คาดคิดเลย มีหลายอย่างที่นายไม่รู้นะ ให้เขาเข้าไปฝึกเธอ วู อ๋อช่างเป็นพลังชีวิตที่มหาศาลอะไรขนาดนี้ และจำนวนทั้งหมดมันยังมากเกินไปอีกด้วย นายเห็นแผ่นดอกบัวนั้นไหมไปตรงนั้นสิ ฟูฟู อ๋อนั่นมันดูไม่ดีแล้วเอาเขาออกมาเร็ว ความเข้ากันได้กับพลังชีวิตของเด็กคนนี้สูงเกินไปแล้วการดูดซับมากๆในคราวเดียวจะทำให้เขาระเบิดได้ วู ตอนนี้เขากำลังเสถียรกันเหรอ ความเข้ากันได้กับพลังชีวิตของเขาสูงแค่ไหนกัน ฉันไม่รู้นายไม่รู้ ที่เป็นไงครับนายไม่ควรที่จะรู้ดีกว่าฉันงั้นเหรอ ไม่รู้คุณพาเขามาที่นี่โดยที่ไม่รู้งั้นเหรอ คุณกำลังจะฆ่าเขาในกรณีนี้อาจารย์ไม่ปล่อยคุณไว้แน่ ความเข้ากันได้กับพลังชีวิตของเด็กคนนี้ สูงนะ คนนั้นต้องได้อย่างน้อย 90% แน่มีแนวโน้มว่า จะถึงประมาณอาจารย์ของฉันเลยด้วย ต้นไม้สามารถเติบโตได้ด้วยฮะ มันเป็นไปไม่ได้ดูเขาไว้ฉันจะไปเชิญอาจารย์ของฉันมาเดี๋ยวนี้ เยี่ยมเยี่ยม ในที่สุดเราก็มีคนในสาขาของเราแล้ว อย่านะเขาเป็นศิษย์ของฉันเฟ้ย นายไม่รู้ถึงความสำคัญในการมีความเข้ากันกับพลังชีวิตมากกว่า 90% เลย นี่เป็นงานใหญ่มาก ที่สามารถพูดถึงกันในการประชุมได้เลยนะ เด็กคนนี้ต้องมาอยู่ในสถาบันสาขาชีวิตของเราเท่านั้น ฉันแกว่งเท้าหาเส้นซะแล้วสิ สิ่งที่ฉันควรทำตอนนี้ไม่ ฉันปล่อยให้พวกนั้นพาเขาไปไม่ได้ที่รักอย่าตัดสายสิ คณบดีเราเจอปัญหาแล้ว เขาได้พูดเรื่องอะไรนะครับเขาได้พูดผ่านเครื่องสื่อสารผ่านจิตวิญญาณถังเจิ้นได้เล่าว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างให้หญิง ลั่วหงฟัง ถังเจิ้นหัวนี่นายโง่หรือไงกัน นายนี่มันโคตรโง่เลย ก็ไปตอนต่อไปกันเลยนะครับผมตอนที่165นะครับ แย่งตัว นี่นายโง่หรือไงโง่จริงๆเลยทำไมนายถึงได้โง่ขนาดนี้ฮะ ถ้าพวกนั้นเอาเขาไป ฉันจะจบชีวิตนายเองจะใจเย็นๆสิ ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องขึ้นแบบนี้นี่ เงียบไปเลย ฉันบอกอาจารย์ให้มาดูเขาแล้ว เขาพูดถึงหลานซวนวี่กันอยู่งั้นเด้อ หลันซวนวี่ไม่รู้เลยว่าข้างนอกเกิดอะไรขึ้นบ้าง เขาได้ดื่มด่ำกับทะเลแห่งชีวิตอย่างเต็มที่ สายเลือดของเขาได้ดูดซับพลังชีวิตอย่างตะกาตะกราม นายใส่บ่วงที่หัวของนายไปเลย นายโง่หรือไงกัน ฉันไม่รู้ มันจะเป็นแบบนี้นี่ เธอไม่ได้ทำการทดสอบเกี่ยวกับการเข้ากันได้กับพลังชีวิต ตอนตรวจร่างกายงั้นเหรอ มันจะได้การทดสอบหลังจากการลงทะเบียน ใครจะไปรู้ว่านายจะพาเข้ามาที่นี่ตอนนี้นะ ปรมาจารย์วิญญาณสองวงแหวนดูดซับพลังชีวิตไปมากมาย แปลกมากที่ยังจะมีชีวิตอยู่ เขามาเดี๋ยวนี้เอาเขาออกไป เอาเขาออกไปแต่ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยนะ นี่นายโง่หรือไง ฉันจะต้องรอให้ตาเฒ่าพฤกษามาเอาเขาไปไหมโอ้จริงด้วย งั้นเรามาตกลงเรื่องตราที่เสียไปกันเถอะ นี่นายโง่หรือไงกัน ด้วยความเร็วของการดูดซับแค่นี้ แค่1 นาทีก็มากกว่าราคาแล้ว เอาเขาออกไปเดี๋ยวนี้ เร็วโอเค วู้อย่าแตะต้องเขา ท่านพฤกษา ค่ะท่าน ไม่เจอกันนานเลยนะ เสี่ยวหง ข้าได้ยินว่ามาว่าเธอเป็นคณบดีของสถาบันชั้นนอกแล้วนี่ กลับไปเถอะเด็กคนนี้ฝากไว้ให้ตาแก่คนนี้ สาขาชีวิตของพวกเราไม่ได้รับสิทธิ์มาใหม่มานานแล้ว ไม่คิดว่าเลยว่าชายชราคนนี้ จะยังได้พบผู้สืบทอดที่มีความเข้ากัน ได้สูงกับพลังชีวิตเช่นนี้ ไม่ใช่ปัญหาเลย ท่านสามารถอยู่ได้เป็นพันๆปี อย่ามาแย่งรุ่นน้องเลย นายก็รู้ดีนี่ว่าเป็นรุ่นน้อง ใจเย็นก่อน ท่านปรึกษาสถาบันของเรามีกฎอยู่นะคะ และฉันยังต้องขอคำแนะนำจากผู้บังคับบัญชาของฉัน ขอเวลาให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ ไม่เป็นไร ชายชราคนนี้จะเป็นคนพูดเอง ถังเย่พาศิษย์น้องของเจ้าไปยังสำนักภายในเลย ทำไมเขาถึงเป็นศิษย์น้องล่ะ แล้วที่ฉันล่ะ เดี๋ยวก่อนท่านพฤกษาอาจารย์ ฮือ ถอยไปเจ้าคนไร้ประโยชน์ หวังเทียนยู่รองคณบดีแห่งสถาบันเช็ค ท่านพฤกษา ท่านทำเรื่องที่ยุ่งยากเขาแล้วสิ หวังเทียนยู่ทำไมเจ้ามาอยู่ที่นี่ล่ะ ในฐานะรองคณบดีของสถาบันชั้นใน และหัวหน้าวิหารเทพโพไซดอน ทำไมฉันถึงมาที่นี่ไม่ได้กันล่ะ เจ้าหมายถึงอะไร กฎของสถาบันไม่อาจทำลายได้ เด็กคนนั้นจะเข้าสถาบันสาขาชีวิตก็ได้ แต่มันจะต้องเป็น แต่มันจะต้องหลังจากที่เขาจบการศึกษาจากสถาบันชั้นนอกแล้วเท่านั้น ถ้าเขาออกไปตอนนี้เขาจะโดดเด่นได้อย่างไรโดยที่ไม่มีรากฐานที่มั่นคง เจ้ากำลังพูดว่าข้าไม่สามารถทำให้เขาโดดเด่นได้งั้นเหรอ ผมไม่ได้พูดคำนั้นเลยนะ มีไม่กี่คนหรอกที่กล้าหักหน้า ครับ มีไม่กี่คนหรอกที่กล้า หักหน้าตาแก่ท่านอาจารย์ถือว่าเก่งที่สุด พวกเขาเข้ากันไม่ได้เลยสักนิด นี่แหละวิธี หวังเทียนยู่เจ้าไม่รู้จักความเคารพ ผู้อาวุโสหรือไง และยังไม่มีคุณธรรมอีกด้วย ไม่มีมารยาทเอาซะเลย ตั้งแต่ที่ท่านหักหน้าผม ผมก็ไม่นับถือท่านเป็นผู้อาวุโสอีกแล้ว ข้าจะตีเจ้าไอ้หนู และข้าต่อให้เจ้าสวนได้ด้วย ผมไม่ทำหรอก แต่ถ้าท่านอายุมากขึ้นเมื่อไหร่ ท่านก็จะทำร้ายตัวเอง แต่ก็ขออภัยไว้ก่อน ถ้าเกิดผมหักขาหรือหักแขนท่านไป เจ้าเห็นไหมข้าทำงานหนักมานับพันปี เพื่อให้เจ้ามาปฏิบัติกับข้าเช่นนี้งั้นเหรอ ข้าต้องการเปิดประชุมวิหารโพไซดอน เจ้ารอข้าได้เลย ฟุบดูนี่สิ ออกไปง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ แต่เท่านั้นต้องวางแผนอะไรสักอย่างแน่นอน แล้วนี่ยังไม่ได้ ตรวจค่าความเข้ากันกับพลังชีวิตเลยเหรอ ขอโทษค่ะ นี่เป็นความผิดของฉันเอง ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอก กับฉันไม่มีใครกล้าแหยมหรอกนะ ใช่เลย คณบดีหวัง ถ้าจัดประชุมวิหารโพไซดอน ไม่ใช่ธุระของแก นายจำได้ไหม ครั้งล่าสุดที่ฉันบอกกับนายไป ฉันต้องไปทำบาง เขาถูกพาตัวไปแล้ว เฮ้อ หวังว่าจะไม่รุนแรงไปนะ ร่างกายฉันกำลังบวมและเจ็บปวดมาก กระแสเลือดที่หน้าอกแข็งตัวรู้สึกเหมือนเพิ่งกินอะไรมาอิ่มๆ ทำไม รอบ ตัวถึงมืดจังล่ะ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้น ตกดึกแล้วงั้นเหรอ เธอกลับมาแล้วงั้นเหรอ อ้าวผี ทั้งหมดนี่ก็เพราะเป็นนายนั่นแหละ อาจารย์ มันเป็นความผิดของผมได้ยังไงกัน ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ อย่าขยับให้ฉันสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงของเธอก่อน ก็มาตอนต่อก่อนตอนที่ 166 เลยนะครับ ศึกการประลองของปรมาจารย์วิญญาณ มาให้ฉันสัมผัสสิ ได้ครับ เด็กคนนี้เต็มไปด้วยพลังวิญญาณเลย สิ่งที่เธอพูดในตอนนั้น เธอทำจริงด้วยงั้นเหรอ ใช่ครับ ผมสามารถเปลี่ยนพลังวิญญาณส่วนเกินเป็นพลังวิญญาณเป็นครับ ใช่ครับ ผมสามารถเปลี่ยนพลังชีวิตส่วนเกินเป็นพลังวิญญาณได้ให้ตายเถอะ ฉันให้เด็กนี่เห็นสภาพฉันแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย พลังชีวิตที่เธอดูดซึมมาวันนี้นั้น พอที่จะใช้ย่อยเป็นเดือนได้เลยล่ะ หลังจากย่อยพวกมันหมดแล้ว วงแหวนที่3ของเธอ ก็อีกไม่ไกลฉันไปก่อนนะ เกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ ทำไมอาจารย์ถึงถูกทุบตีแบบนั้น เขาบอกว่า ถูกทุบตีเพราะฉันงั้นหรอ ดูเหมือนว่าประสิทธิภาพในการต่อสู้ของอาจารย์จะไม่ค่อยแข็งแกร่งนะ แถมโดนมาหนักมากเลย ในเวลาเดียวกันเฉียนเล่ยได้คุกเข่าเป็นเวลา36ชั่วโมงเกือบล้มลงหลายครั้งแล้ว แต่ทั้งหมดถูกหยุดไว้ด้วยจิตสำนึกที่หลงเหลืออยู่กระทันหัน หยินลั่ว ก็ไม่ได้นอน เช่นกันและนั่งไปไม่ห่างนัก ฉันคิดว่าเจ้าอ้วนจะมีพลังใจที่อ่อนแอซะอีก ฉันเลยจะใช้จุดนั้นเพื่อเอาชนะเขา ฉันไม่คิดเลยว่าเขาจะอดทนได้มากถึงขนาดนี้ เธอลุกขึ้นได้แล้วล่ะ บวกเปียก เจ้าโง่ มีสัญญาณของการล้มสลาย ของทะเลวิญญาณ งึบ ฉันไม่ควรไปโกรธ กับที่นั่นเลยไปนะครับ ฉันไม่ควรไปโกรธกับที่นั่นเลย ฉันไม่ควรปล่อยเวลาไปกับเจ้าอ้วน รู้สึกดีขึ้นแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย มันเป็นความผิดที่ไม่คุ้มค่าเลยจริงๆ วันที่2ของสถาบัน วันนี้เฉียนเล่ยไม่มา มีคนขอลาให้เขาแล้ว อ้วนขอลาอีกแล้วงั้นเหรอ บ่ายนี้เป็นการ เป็นคลาสต่อสู้จริงในโลกจำลอง หลังจากที่พวกเธอเข้าระบบด้วยสมาชิกเข้าระบบด้วยบัญชีของเช็คเป็นครั้งแรก พวกเธอจะได้รับสิทธิพิเศษทั้งหมด ของผู้ใหญ่ อะไรนะ สัปดาห์หน้า พวกเธอ เป็นอะไรนะ ในสัปดาห์หน้า พวกเธอสามารถแลกเปลี่ยนเหรียญวิญญาณเป็นเหรียญตราเช็คได้ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย อัตราส่วนของการแลกคือ 1,000 เหรียญวิญญาณสำหรับตราสีขาว1อัน 15,000 เหรียญวิญญาณจะสามารถแลกตราสีเหลืองได้ แต่การแลกเปลี่ยนตราสีม่วงนั้นยังไม่เปิด สัปดาห์หน้า ฉันจะทำยังไงดีเพื่อให้ได้เหรียญวิญญาณเพิ่มขึ้นและมาแลกกับตราเช็ค ส่วนวีว่า ฉันรู้สถานที่ ที่ไหนที่เราจะได้เหรียญวิญญาณได้ นายต้องการไปด้วยกันหรือเปล่า ได้แล้วเธอต้องการให้ฉันทำอะไรล่ะ มาสั่งแผนน่ะ นายจะทำอะไรได้นอกจากการสั่ง ได้เลย ฉันต้องการส่วนแบ่ง 30% ที่เหลือก็ของพวกเธอ เฮ้ย อย่างนี้ก็สวยสิ ทุกคนต้องได้แบ่งเหรียญเท่าๆกัน ถ้าอย่างนั้นฉันไม่ไปละ เธอเป็นคนนำเองเถอะนะ พี่ส่วนอวี่ มาลุยกับฉันสิ ได้ งั้นบ่ายนี้เราไปโลกจำลองกันเลย ไปที่นั่นแล้วหาวิธีทำเงินกันเถอะ นั่นก็ง่ายง่ายเลย ไปที่ศึก เป็นนะครับ นั่นก็ง่ายๆเลย ไปที่ศึกการประลองก็พอ มีรางวัลมากมายสำหรับปรมาจารย์วิญญาณ เราสามารถวางเดิมพันตัวเองเพื่อเอาเหรียญวิญญาณมาโดยเร็วที่สุด หุยหุย นายกำลังขโมยธุรกิจของเราไปงั้นเหรอ เฉียนฉิว ไปกันเถอะ เราอยู่ยงคงกระพัน เราอยู่ยงคงกระพัน กันสองคนก็ได้ ยังไงก็ตาม ยิ่งมีคนในสนามมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีคนให้ความสนใจมากขึ้น ยิ่งมีเงินรางวัลมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งได้เงินรางวัลหลายเท่าขึ้น ทำไมถึงไม่มีใครคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยล่ะ ได้เลย เมิ่งฉินไปด้วยกันสิ และแบ่งเท่าๆกัน ตราที่เราแลกมาได้ตอนนั้น ฉันขอยืมตราเหล่านั้นก่อนได้ไหม แล้วฉันจะคืนให้พวกเธอภายใน3 เดือนข้างหน้าอย่างแน่นอน โอเค งั้นตกลงแล้วนะ พริบตาเดียวก็ถึงวันที่กำหนด หลานซวนอวี่ มาที่ห้องพร้อมกับเครื่องจำลอง เสียงสัญญาณดังขึ้นซวนอวี่เริ่มผ่อนคลายร่างกายของตนเอง การตรวจ เอาไปนะครับ การตรวจจับ ตัวตน สัญญาณชีพของเขาได้รับการบันทึกเอาไว้ ในผู้ดูแลโลกเสมือนมานานแล้ว หลังจากนั้นไม่นานการตรวจจับก็เสร็จสิ้นบัญชีในโลกเสมือนของเขาได้รับการอัปเกรดมาจากรุ่นที่ถูกจำกัดเป็นรุ่นที่ได้อนุมัติทั้งหมดแล้ว เขาแปลกใจมากที่พบว่าตอนนี้เขาอยู่ในเมืองที่แปลกตาไป ก็จบตอนที่166เท่า60เท่าไหร่วะทุกคน 66 หรือเปล่านะ ถ้าผมจำไม่ผิด ก็ถ้าตอนจากนี้เป็นต้นไปนะครับผมจะลง ในตอนผมจะลงในช่องหลักนะครับ อันนี้ผมจะลงในGM manga X2 ก่อนนะครับ คือช่องรองของผมนั่นเองนะครับ ใครอยากดูช่องหลักก็ไปดูใต้ description เลยนะครับผมจะเป็น ลิงก์ช่องหลักเลยนะครับ หรือถ้ากดแล้วลิงก์เสียนะครับ ก็ พิมพ์ว่า GM manga อย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องมี X2 นะครับ พิมพ์แบบ GM manga ตรงเป๊ะๆเลยนะครับ โอเค แล้วมันก็จะเจอช่องผมเลยนะครับ ก็ คือตรามันจะแบบ โปรไฟล์จะเป็นโปรไฟล์เดียวกันเลยนะครับ แค่ X2 มันจะเป็น X2 อยู่ข้างหลังโอเคนะครับ ก็จบแล้วนะครับผม ก็ขอให้รับชมอย่างสนุกสนานนะครับผม ขอบคุณครับ